สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็จะมาสอนการดาวน์โหลด Windows 10 กันนะครับ อันดับแรกครับพิมพ์ใน Google ว่า Windows 10 นะครับจากนั้นมาตรงนี้ครับดาวน์โหลด Windows นะครับนี่นะครับเป็นรุ่นทดลองนะยังไม่เต็มนะบอกไว้ก่อนนะครับ จากนั้นครับเลื่อนลงมาถ้าเกิดใครขี้เกียจเข้านะดูผมจะให้ลิงก์นี้ใต้ description นะ windows.microsoft.com นี่นะครับเลื่อนลงมาครับจะมีให้ดาวน์โหลดทั้ง64 บิตแล้วก็32 บิตดูแค่ตรงนี้ก็พอนะครับตรงอื่นไม่ต้องไปดูมัน แล้วก็อันดับแรกให้จำคีย์นี้เลยให้จดไว้เลยหากระดาษจดเพราะในการลง Windows มันต้องใช้นะครับในการใส่คีย์นี่นะตามนี้เลยนะครับ ผมจะย้ำเสมอทุกคลิปนะครับในการดูว่าคอมเราใช้32 บิตหรือว่า64 บิตดูตรงไหนมาที่ Start คลิกขวาที่คอมเลือก Property นะครับจากนั้นมาดูตรงส่วนนี้นะครับ System Type 64 บิตนะครับไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่าอ่านผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวดูตรงนี้นะครับใครใช้32 บิตก็โหลด32 บิตใครใช้64 บิตก็โหลด64 บิตไปนะครับ ผมใช้64 บิตก็โหลด64 บิตก็ขนาดก็3 กิกนะครับถ้าเกิด32 บิตก็2 กิก ก็ประมาณนี้นะครับ พอโหลดเสร็จแล้วนะครับมันจะเป็นหน้าต่างแบบนี้นะวันนี้ผมยังไม่ลง WinRAR นะสำหรับคนที่มีปัญหาแบบว่าต้องไปดาวน์โหลดโปรแกรมนี้มาไลฟ์อะไรประมาณนี้แนะนำตัวนี้นะครับ Windows 7 USB DVD ดาวน์โหลดตามนี้นะครับเดี๋ยวผมใช้ใต้ description เช่นเคย กดดาวน์โหลดครับรอจากนั้นครับเลื่อนลงมาครับจะมีตรงนี้นะครับจะโหลดตรงนี้ก็ได้ หรือตรงนี้ก็ได้ผมแนะนำโหลดตรงนี้ดีกว่านะครับนี่ คลิกไปครับ จากนั้นก็รอสักครู่นะครับไม่นานครับ มาดาวน์โหลดตรงนี้ครับสีม่วง จากนั้นรอสักครู่ครับโหลดไม่นานแป๊บเดียวกดติดตั้งครับ รันไป next install รอสักครู่ครับ ระหว่างรอมาดูตรงส่วนของ WinRAR นะครับพิมพ์ไปว่า WinRAR นะครับ WinRAR จากนั้นเลือกอันแรกครับ คลิกไป กด Finish มันจะมีให้เลือกทั้ง32 บิต64 บิตเช่นเคยครับตรงนี้นะครับอันนี้เป็นภาษาอังกฤษนะถ้าเกิดใครอยากใช้ภาษาไทยนะครับเลื่อนลงมาครับมันจะมีเขียนว่าไทยนะครับ นี่ครับ THAI นะครับ ผมใช้64 บิตก็โหลด64 บิตนะครับจากนั้นรอสักครู่ครับ ไม่นานแป๊บเดียว อันนี้คือการมาสอนแนะนำนะครับ ในการลง Windows 10 นะครับ รอแป๊บ ไม่ขึ้นนะ ถ้าเกิดเราไม่มีไฟล์ WinRAR หรืออะไรนะครับ มันจะเป็นไฟล์แบบนี้นะครับ นี่นะครับ แบบนี้เลย กดติดตั้งครับ Run ติดตั้ง แล้วก็เรามาติ๊กตรงนี้นะครับ ISO นะครับ ติ๊กไป เพื่อรองรับไฟล์ตัวนี้นะครับ เห็นป่ะ แบบแป๊บหนึ่ง เห็นป่ะ มันเปลี่ยนไป เมื่อกี้นี้เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ จากนั้นครับให้เราเตรียมแผ่น DVD ขึ้นมาครับ เดี๋ยวผมขอหยิบแผ่น DVD แป๊บหนึ่งนะครับ มาทำให้ดูเลยนะครับ นี่เดี๋ยวขอใส่แผ่นแป๊บหนึ่ง ทำสดๆเลยนะเนี่ย ใส่เรียบร้อย จากนั้นรอสักครู่ครับ รอแป๊บหนึ่ง มันเข้ายัง น่าจะเข้าแล้วมั้ง น่าจะเข้าแล้วมั้งนะ ยังไม่ขึ้นมา เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ เข้าที่โปรแกรมมันเลยครับ ไม่ใช่โปรแกรมตัวนี้ โปรแกรมนี้นะครับ จากนั้นเลือกตรงนี้นะครับ คลิกขวาแล้วก็มาที่ดาวน์โหลดที่เราดาวน์โหลดไว้นะครับ ไว้ตรงไหนก็ เลือกตรงนั้นนะครับ โอเค กด Open กด Next ครับ จากนั้นเลือก DVD นะครับ ถ้าเกิดใครใช้แฟลชไดรฟ์ก็เลือก USB ไปนะครับ นี่ครับ USB driver นะครับ เรา จากนั้นครับ กดที่นี่นะครับ จากนั้นก็รอมันไปนะครับ ให้ 100% แล้วกด Finish แค่นี้ก็จบแล้วครับ รอไปครับ เดี๋ยวเจอกันอนาคตข้างหน้าแล้วกันเนาะ พอเรา write แผ่นเสร็จปุ๊บ มันก็จะ เด้งมานะครับ นี่นะครับ แผ่นออกมาแล้ว มันจะออกมาเองอัตโนมัติ โดยที่เราไม่ต้องไปกดมันออกมานะครับ โอเค เราได้แผ่น Windows 10 มาแล้ว จากนั้นก็เตรียมการลง Windows ครับ กดที่นี่นะครับ ในการตอนที่มัน write แผ่นมันจะมีเสียงดังตื้อไม่ต้องตกใจไปนะ มันเป็นของมันอยู่แล้วนะครับ โอเค กากบาทครับ ไหนลองใส่แผ่นดูอีกรอบนึงซิ มันจะขึ้นมาหรือเปล่า เดี๋ยวขอเปิดแป๊บนึงนะครับ โอเค รอสักครู่ ก็อย่างที่บอกนะครับ ตามนี้เลยนะครับ คีย์นี่ให้จดไว้นะสำคัญมากๆนะครับ ในการลง Windows ถ้าเกิด เราไม่รู้คีย์เราก็ไม่สามารถลงได้นะครับ โอเคครับ ผ่านนะครับ นี่นะครับ ตามนี้เลย ผ่าน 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 โอเค สำหรับใครที่ใช้ Windows 7 อยู่แต่อยากจะใช้ 10 ก็ต้องขอบอกตรงนี้เลยนะครับ ให้คิดไตร่ตรองให้ดีก่อนว่า มันจะดีหรือเปล่า ถ้าเกิดเราลง Windows 10 มาปุ๊บ มันจะ support โปรแกรม support เกมเก่าๆหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ก็ต้องขอให้คิดดีๆก่อนนะ เพราะ Windows 10 นี้เป็นแค่รุ่นทดลองที่ออกมา ให้เราใช้ดูว่ามันจะมีข้อผิดพลาดอะไรหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะ แล้วก็นำไปปรับปรุงบน Windows 8 ที่ออกมาล้มเหลว ก็อัพเป็น 8.1 ก็เหมือนเดิมไม่ค่อยเสถียรพอ ถ้าเกิดใครอยากใช้ Windows 8 ก็ใช้ได้นะ ผมแนะนำเลย Windows 8 เลยตอนเนี้ย ถ้าเกิดสำหรับคนที่อยากจะลอง Windows 10 เฮ้ยมันเป็นยังไงประมาณนี้ก็ขอคิดดูดีๆก่อนแล้วกันเนาะก่อนที่คุณจะใช้แล้วกัน เพราะ ส่วนตัวนะยังไม่ลองใช้นะนี่เพิ่งจะไลฟ์แล้วก็ เดี๋ยวก็ลงแล้วคืนนะอยากรู้ว่ามันจะเป็นมายังไงนะประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวไม่รู้นะว่ามันดีหรือเปล่าแต่คิดว่ามันน่าจะดีกว่า Windows 8 อีกนะครับผมคิดว่างี้นะ เพราะส่วนตัวเคยใช้ Windows 8 แล้วก็ 8.1 มาหมดแล้วทุก แบบเลย และถ้าเกิดต้องมีคนถามแน่นอนว่า Windows 9 มันไปไหน ส่วนตัวยังไม่รู้นะ Windows 9 มันไปไหนนะครับ ก็ตอนแรกไปไปมาๆเขาก็จะออก Windows 9 แหละแต่สุดท้ายเขาก็ไม่ออกครับเขาไป Windows 10 เลยนะครับ 9 นี่หายไปเลยเพราะมันยังไม่9ไง โอเคเล่นมุกก็แป๊กกันเนี่ย มุกหรือเปลือกหอยเนี่ยโอเคนอกเรื่องมันพอละ Windows 10 นี่ก็เพิ่งเปิดตัวไปทางการก็วันที่ 1 ตุลาคมที่ผ่านมานี่เอง อันนี้วันที่อะไรวันที่ 8 ก็ เท่าที่ผมโพสต์เท่าที่จำไม่ผิดนะโพสต์ลง Facebook วันที่ 3 ตุลาคมนะครับเกี่ยวกับ Windows 10 ว่าเปิดตัว Microsoft แล้วประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ฝากเพียงเท่านี้การคิดไต่ตองให้ดีนะผมย้ำเสมอนะ คิดให้ดีก่อนว่าเราจะใช้ Windows 10 หรือเปล่าไม่ใช่เห็นเขาลงกันแล้วก็ลงตามนะครับอย่างเช่นผมเนี่ยโคตรเฮิร์ตเลยเนี่ย โคตรเห่อเลยเนี่ย เห็นเขาใช้ Windows 10 ก็ลงตามบ้างไม่ใช่นะครับ ก็ขอให้คิดดูดีๆก่อนแล้วกันดูคลิปนี้นะครับ โอเคยังไงก็ฝากเพียงเท่านี้แล้วกันเนาะพูดอีกรอบหนึ่งนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ